สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนันเต้คันเทเบลนะคะ วันนี้เรามา Plan with me mini กันค่ะ ไอเดียการตกแต่งวันนี้นะคะ คือน้องหวานอยากจะวาดเป็นบ้านต้นไม้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ขอ draft เป็นรูปต้นไม้ก่อนนะคะ โดยทรงต้นไม้ที่น้องหวานทำเป็นบ้านเนี่ยนะคะน้องหวานเอามาจากบ้านของซิลวาเนียนค่ะ คือตอนเด็กๆน้องหวานมีซิลวาเนียนตัวที่เป็นบ้านต้นไม้ คุ้นๆว่าตัว character ที่อยู่จะเป็นกระรอกนะ แต่ว่าสีที่น้องหวานจะใช้อะค่ะ จะปรับให้เป็นโทนเย็นๆหน่อยนะคะ จะได้เข้ากันกับการตกแต่งทั้งหมดนี้ ตัวลำต้นนะคะ ตอนแรกน้องหวานกะให้เป็นสีแบบน้ำเงินเทาๆอะไรอย่างเงี้ยเลยนะคะ แต่สีมันไม่ออกค่ะนี่ว่าไม่ออกก็เอาสีนี้แทนละกัน จากนั้นก็วาดเป็นบ้านต้นไม้นะคะ ซึ่งบ้านต้นไม้อันเนี้ยน้ำหวานคิดถึงพวกในซีรีส์อะค่ะ ว่าเวลาพวกเด็กฝรั่งเขามีบ้านบนต้นไม้หน้าตาจะเป็นยังไง ตอนแรกก็ตั้งใจให้เป็นสีม่วงสีเดียวนะคะ แต่พอระบายไปมันก็โพลนๆอะน้ำหวานก็เลยเพิ่มสีฟ้าให้มันโพลนไปอีก <laughs> ไม่ใช่เพิ่มสีฟ้าเผื่อจะมีอะไรมากขึ้นนะคะ จากนั้นก็ตีกรอบค่ะ กรอบสีสีอันนี้คือแบ่งตาม task ที่ต้องทำนะคะ แล้วน้ำหวานก็วาดกระโจมค่ะ กระโจมนี้ตั้งใจว่าจะเป็น to do list แต่แอบบอกนิดนึงว่าด้วยความวาดสดนะคะ ลืม draft ก่อนกระโจมเลยเตี้ยไปนิดนึง ตามด้วยการตัดขอบน้องบ้านต้นไม้ของเรานะคะ เพื่อที่จะให้มีลายคล้ายๆลายไม้เพิ่มขึ้นค่ะ เติมพวกกิ่งก้านใบชะใบก้านกิ่งนะคะ จริงๆแล้วตัวบ้านต้นไม้ที่เราเอาทำเป็นแบบอะค่ะ เขาไม่มีใบไม้เลยนะ แต่พอน้ำหวานวาดไปแล้วก็มันไม่มีอะไรเลยอะน้ำหวานก็เลยไปเปิด Pinterest นะคะ แหล่งรวมไอเดียอันสำคัญของน้ำหวานนะคะ แล้วเราก็ไปเจองานของคุณ Dear Days Illustrations ค่ะ เป็น Illustrator ชาวเกาหลี ก็เลยเอารูปแบบการวาดใบไม้ดอกไม้ของเขามานะคะ แต่ก็ปรับลายสักนิดนึงให้เป็นแบบเรา ส่วนที่น้ำหวานกำลังตัดขอบอยู่นะคะน้ำหวานตั้งใจให้เป็นเหมือนป้ายไม้อะค่ะ เขียนคำว่า goals ก็คือเป็นที่เอาไว้ใส่เป้าหมายที่จะทำในสัปดาห์หน้านะคะ ส่วนบ้านต้นไม้ของน้ำหวานนะคะพอลงสีแล้วมันก็แคบไปนิดนึง แต่นั่นแหละค่ะน้ำหวานตั้งใจจะเขียน reflections นะคะ ก็เลยเขียนหัวข้อแปะไปก่อน สติ๊กเกอร์ตัวอักษรที่น้ำหวานแปะอยู่ตอนนี้นะคะ ตอนเมื่อกี้น้ำหวานให้ดูใกล้ๆแล้วเนอะมันเป็นของ Jolly Studios นะคะ คนที่เป็นคนวาดเนี่ยคือ subscribers ของเราด้วยแหละ องค์ประกอบทุกส่วนเหมือนจะเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้ก็มาตีกรอบกันค่ะ แล้วก็เอาน้องโคอินัวดินสอไม้สีรุ่งๆระบายสีส่วนขอบๆเพิ่มค่ะ นอกจากนั้นนะคะหวานเอาน้องโคอินัวสีรุ่งๆที่เป็นตัว original เนี่ยนะคะ มาเขียนเป็นหัวข้อค่ะ แล้วก็ใช้เป็นไฮไลท์กับตัวตารางเวลาด้วยนะคะ ซึ่งความสีผสมผสมของตัวโคอินัวนะคะ ถ้าเราเอาปากกาเจลที่มันเข้มขึ้นนิดนึงนะคะ เขียนลงก่อนรอให้หมึกทุกอย่างมันแห้งแล้วก็ระบายลงไป ตัวหัวข้อนั้นนะคะจะดูเด่นและสวยมากเลยล่ะ ทั้งที่มันก็เต็มแล้วนะคะ แต่แบบ ขอเติมนิดนึงแล้วกันเนาะ
แล้วเรา
ก็ได้บ้านต้นไม้ที่จะเป็น lesson plan ของน้ำหวานแบบนี้เลยค่ะ